ดือนแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ สูง เลยหัวมานะครับ ฝนก็ลงมาหลาย ช่วงนะครับ ตอนนี้ เขียวมาก งามมากนะครับ เขาได้รับธาตุอาหารเราปลูกมา อยู่ในเราสามเดือน สามเดือนเกือบจะสี่อาหารต่างๆ ปุ๋ยธรรมชาติก็เยอะนะครับเพื่อนๆตรงนี้ ปลูกมัน เคยปลูกมันก่อนแล้วก็ไถกลบ วัสดุต่างๆ เขียวมาก งามมากนะครับ เขาได้รับธาตุอาหารก็มาใส่ใจกับอ้อยนะครับนำรถ มาไถพรวนมันก็มี ธาตุอาหารบ้างนะครับ แต่เราก็ มาใช้ปุ๋ยในท้องตลาด นิดเดียวนะครับนิดเดียวกับเขียวฟื้นตัวขึ้นมาอย่าง ทันตาเห็นนะเพื่อนๆนะครับ ครับ ก็มาใส่ใจกับอ้อยนะครับนำรถ มาไถพรวน เราก็ไปสำรวจ แปลงอ้อยกันนะครับ รู้สึกว่ามีฝนก็ลงมาสองสามครั้งแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเขียวทุกอย่าง เขาฟื้นตัวขึ้นมานะครับฟื้นตัวขึ้นมาเร็วมากนะครับนะครับ ก็รู้สึกว่า หญ้าไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ากลบหญ้าไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนอ้อยก็ เราก็ไปสำรวจ แปลงอ้อยกันนะครับ รู้สึกว่า ครับไปดูกันครับ ครับ อ้อย เราปลูกในเนื้อที่ที่ เราปลูกมา อยู่ในเราสามเดือน สามเดือนเกือบจะสี่ ครับไปดูกันครับ ครับ อ้อย เราปลูกในเนื้อที่ที่ ก็มาใส่ใจกับอ้อยนะครับนำรถ มาไถพรวนไม่เหมือนแปลงอ้อยที่ ที่แปลงนานะครับเพื่อนๆเขาอยู่แบบธรรมชาติมากสวยงามมากครับผม สมบูรณ์มากครับเพื่อนๆสองฝั่งก็จะมีปลูกเป็น คนละอย่างนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ เขียวมาก งามมากนะครับ เขาได้รับธาตุเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ สูง เลยหัวมานะครับ ฝนก็ลงมาหลาย ช่วงนะครับ ตอนนี้ เพื่อนๆวันนี้อาจารย์ชูได้เดินมาที่แปลงอ้อยนะครับ แปลงอ้อยตรงฐานต่างๆปุ๋ยธรรมชาติก็เยอะนะครับเพื่อนๆตรงนี้ปลูกมันเคยปลูกมันก่อนแล้วก็ไถกลบวัสดุต่างๆเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สูงเลยหัวมานะครับฝนก็ลงมาหลายช่วงนะครับตอนนี้เราปลูกมาอยู่ในเราสามเดือนสามเดือนเกือบจะสี่คงจะเดินไปตรงโน้นนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เขาก็ได้รับธาตุอาหารเยอะนะครับ ก็เพื่อนๆวันนี้อาจารย์ชูได้เดินมาที่แปลงอ้อยนะครับแปลงอ้อยตรงคงจะเดินไปตรงโน้นนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เขาก็ได้รับธาตุอาหารเยอะนะครับ ก็เพื่อนๆวันนี้อาจารย์ชูได้เดินมาที่แปลงอ้อยนะครับแปลงอ้อยตรงครับเราก็ไปสำรวจแปลงอ้อยกันนะครับรู้สึกว่าได้รับปุ๋ยจากธรรมชาติบ้างเดินไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็ไร่มันกว้างมากครับเราไม่สามารถผิดกันกับช่วงตอนแรกเลยครับจากช่วงกลางลงไปอ้อยจะงามมากนี้เราปลูกตามแปลงไร่ปกตินะครับเพื่อนๆในเนื้อที่สิบกว่าไร่นะครับสิบหกสิบเจ็ดไร่ประมาณนี้นะครับครับเราก็ไปสำรวจแปลงอ้อยกันนะครับรู้สึกว่าคงจะเดินไปตรงโน้นนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เขาก็ได้รับธาตุอาหารเยอะนะครับก็เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สูงเลยหัวมานะครับฝนก็ลงมาหลายช่วงนะครับตอนนี้เพื่อนๆวันนี้อาจารย์ชูได้เดินมาที่แปลงอ้อยนะครับแปลงอ้อยตรงนี้ฝนก็ลงมาสองสามครั้งแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเขียวทุกอย่างเขาฟื้นตัวขึ้นมานะครับฟื้นตัวขึ้นมาเร็วมากนะครับนี้เราปลูกตามแปลงไร่ปกตินะครับเพื่อนๆในเนื้อที่สิบกว่าไร่นะครับสิบหกสิบเจ็ดไร่ประมาณนี้นะครับครับไปดูกันครับครับอ้อยเราปลูกในเนื้อที่ที่ เพื่อนๆวันนี้อาจารย์ชู ได้เดินมาที่ แปลงอ้อยนะครับ แปลงอ้อยตรงได้รับปุ๋ยจากธรรมชาติบ้างเดินไป เรื่อยๆนะเพื่อนๆก็ ไร่มันกว้างมากครับ เราไม่สามารถฝนก็ลงมาสองสามครั้งแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเขียวทุกอย่าง เขาฟื้นตัวขึ้นมานะครับฟื้นตัวขึ้นมาเร็วมากนะครับ ครับไปดูกันครับ ครับ อ้อย เราปลูกในเนื้อที่ที่ นะครับ ก็รู้สึกว่า หญ้าไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ากลบหญ้าไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนอ้อยก็ฐานต่างๆ ปุ๋ยธรรมชาติก็เยอะนะครับเพื่อนๆตรงนี้ ปลูกมัน เคยปลูกมันก่อนแล้วก็ไถกลบ วัสดุต่างๆตอนนี้ ฝั่งนี้ปลูกอ้อยนะครับ ฝั่งนี้ปลูกมันสำปะหลังนะครับเพื่อนๆครับผม เดินไปดูกันนะครับเพื่อนๆครับผม เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ สูง เลยหัวมานะครับ ฝนก็ลงมาหลาย ช่วงนะครับ ตอนเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ สูง เลยหัวมานะครับ ฝนก็ลงมาหลาย ช่วงนะครับ ตอนนี้ สมบูรณ์มากครับเพื่อนๆสองฝั่งก็จะมีปลูกเป็น คนละอย่างนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เพื่อ เร่งเร่งการเจริญเติบโตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะเพื่อนๆนะ แปลงอ้อยตรงนี้สามารถจะเข้าไปข้างในได้เพราะว่ามันแน่นอ้อยแน่นนะครับ มันมีช่องว่างที่เราจะ เดินเข้าไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับเราปลูกมา อยู่ในเราสามเดือน สามเดือนเกือบจะสี่มันก็มี ธาตุอาหารบ้างนะครับ แต่เราก็ มาใช้ปุ๋ยในท้องตลาด นิดเดียวนะครับนิดเดียวกับเพื่อ เร่งเร่งการเจริญเติบโตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะเพื่อนๆนะ แปลงอ้อยตรงนี้ดูก็รู้ว่า ช่วงกลางลงมาข้างล่างตรงนี้ อ้อยจะสวยงามมากเพื่อนๆเพราะว่าเขามากนะเพื่อนๆครับ เขียวมาก งามมากนะครับ เขาได้รับธาตุอาหารก็มาใส่ใจกับอ้อยนะครับนำรถ มาไถพรวน ครับไปดูกันครับ ครับ อ้อย เราปลูกในเนื้อที่ที่ มันก็มี ธาตุอาหารบ้างนะครับ แต่เราก็ มาใช้ปุ๋ยในท้องตลาด นิดเดียวนะครับนิดเดียวครับ คงจะเดินไปตรงโน้นนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เขาก็ได้รับ ธาตุอาหารเยอะนะครับ ก็นะครับ ก็รู้สึกว่า หญ้าไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ากลบหญ้าไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนอ้อยก็ ผิดกันกับช่วง ตอนแรกเลยครับ จากช่วงกลางลงไป อ้อยจะ งามมากมันก็มี ธาตุอาหารบ้างนะครับ แต่เราก็ มาใช้ปุ๋ยในท้องตลาด นิดเดียวนะครับนิดเดียวครับ ครับ ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับปลูกเป็นมันสำปะหลังและอ้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้อ้อยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆวันนี้อาจารย์ชู ได้เดินมาที่ แปลงอ้อยนะครับ แปลงอ้อยตรง ครับ ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับปลูกเป็นมันสำปะหลังและอ้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้อ้อย ครับ ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับปลูกเป็นมันสำปะหลังและอ้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้อ้อย เขียวมาก งามมากนะครับ เขาได้